สวัสดีค่ะ ครูเมย์ค่ะ
ครูยุ้ยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเมย์กับคุณครูยุ้ยนะคะ จะมาสอนทักษะเสริมประสบการณ์ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กในหน่วยกินดีมีประโยชน์ค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะ เรื่องที่คุณครูเมย์จะมาสอนเด็กๆในวันนี้ คือเรื่องอาหารดีมีประโยชน์ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของการเรียนรู้ วันนี้นะคะ ครูเมย์มีเพลงสนุกๆมาสอนเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกร้องเพลงนี้ที่มีชื่อว่า เพลงมากินข้าวสิกันค่ะ มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำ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 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาของการเรียนรู้เลยค่ะ อาหารดีมีประโยชน์ หมายความว่า การที่เราเลือกรับประทานอาหาร ที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ อาหารที่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง อาหารที่ทำให้เราเจริญเติบโต ดังนั้นเราจะต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น เนื้อ นม ไข่ ผัก และผลไม้ คือเลือกรับประทานอาหารหลักให้ครบทั้ง 5 หมู่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของอาหารที่ไม่ควรรับประทานค่ะครูยุ้ย
ค่ะ
อาหารที่เราไม่ควรรับประทานนะคะ เวลาเด็กๆเลือกรับประทานอาหาร คุณครูเมย์ก็บอกไว้แล้วว่า เด็กๆต้องเลือกอาหารที่มีประโยชน์ให้คุณแต่ต่อร่างกายของเราเท่านั้นนะคะ ไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายค่ะ เช่น อาหารที่ไม่มีสีสันฉูดฉาด หรือไม่มีแมลงวันตอมนั่นเองค่ะ เพราะมันจะทำให้เด็กๆปวดท้องค่ะครูยุ้ย และไม่เลือกทานขนมหวานขนมกรุบกรอบ หรือน้ำอัดลมค่ะ เพราะมันจะทำให้ฟันผุนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ แล้วเรื่องต่อไปนะคะที่คุณครูเมย์จะสอนเด็กๆ นั่นก็คือประโยชน์ของอาหารค่ะ ประโยชน์ของอาหารคืออะไร ก็คือ อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเอง ซึ่งร่างกายของเรานะคะ จะขาดอาหารไม่ได้เลยค่ะครูยุ้ย ถ้าร่างกายของเราขาดอาหารนะคะ ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายของเราทำให้ร่างกายของเรานะคะ ไม่เจริญเติบโตและไม่แข็งแรงค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเมย์ยังมี คำคล้องจองผลไม้นะคะ ผักและผลไม้นะคะ มาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะท่องไปพร้อมๆกับครูเมย์กับคุณครูยุ้ยหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูเมย์จะเป็นคนพูดนะคะ เป็นคนท่องให้ก่อน เดี๋ยวเด็กๆท่องตามคุณครูเมย์พร้อมกับคุณครูยุ้ยได้เลยนะคะ ผักผลไม้
ผักผลไม้
นั้นให้วิตามิน
นั้นให้วิตามิน
ทุกมื้อควรกิน
ทุกมื้อควรกิน
ผิวพรรณผ่องใส
ผิวพรรณผ่องใส
ขับถ่ายสะดวก
ขับถ่ายสะดวก
แข็งแรงว่องไว
แข็งแรงว่องไว
หนูหนูจำไว้
หนูหนูจำไว้
ไม่ลืมกินเอ่ย
ไม่ลืมกินเอ่ย
เก่งมากๆเลยค่ะ
ค่ะเรื่องต่อไปนะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับอาหารที่ปรุงสุกค่ะอาหารส่วนใหญ่นะคะเราจะต้องทำให้สุกก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยในการรับประทานนะคะแล้วก็จะทำให้อาหารมีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะและเรื่องสุดท้ายนะคะคือเรื่องการรับประทานอาหารนะคะวันนี้ครูยุ้ยกับครูเมย์นะคะมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆนะคะ คำคล้องจองมีชื่อว่าช้อนส้อมคู่กันค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเด็กๆพูดตามครูยุ้ยนะคะ ช้อนส้อมคู่กัน
ช้อนส้อมคู่กัน
นั้นใช้ตักกิน
นั้นใช้ตักกิน
ฝึกใช้ให้ชิน
ฝึกใช้ให้ชิน
อร่อยลิ้นจริงเอ่
อร่อยลิ้นจริงเอ่ย
ย ไพเราะไหมคะคำคล้องจองเก่งมากค่ะเด็กๆ การรับประทานอาหารนะคะเราจะต้องใช้ ช้อน กับส้อมนะคะในการตักอาหารใส่ปากนะคะและเราจะไม่ควรตักอาหารจนล้นช้อนนะคะเวลาเราตักอาหารเราต้องตักอาหารให้พอดีคำนะคะและก็ง่ายแก่การรับประทานนั่นเองค่ะหลังจากที่เด็กๆรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมนำอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารไปทำความสะอาดหรือว่าไปเก็บได้นะคะ ตอนนี้นะคะให้เด็กๆนะคะหยิบแบบฝึกหัดเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กอนุบาล 1ขึ้นมานะคะ และเปิดไปที่หน้า 16 แล้วก็ 17 ค่ะ กินดีมีประโยชน์ สาระที่ควรเรียนรู้ เราควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สุกสะอาด เพื่อช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง และป้องกันการเจ็บป่วยนั่นเองนะคะ เด็กๆดูภาพนี้สิคะ โอ้โห เป็นภาพที่กำลังรับประทานอาหารร่วมกับคุณพ่อคุณแม่อยู่นั่นเอง แต่ในภาพยังไม่มีสีสันเลยครูยุ้ยจะให้คนเก่งนะคะ ระบายสีโดยการใช้สีนะคะ ระบาย สีอะไรก็ได้นะคะ ระบายให้สวยๆเลย ตามจินตนาการของเด็กๆเลย ระบายให้สวยๆนะคะ เปลี่ยนหลายๆสีได้ค่ะ ค่อยๆระบายนะคะ เลอะออกนอกกรอบก็จะไม่สวยนะคะ เด็กๆต้องระบายให้อยู่ในกรอบนะคะ ถ้าเด็กๆทำหน้า 16 กับ 17 เสร็จแล้วนะคะ เปิดไปหน้าต่อไปค่ะ หน้าที่ 18 แล้วก็หน้าที่ 19 นั่นเองค่ะ เรามาดูหน้าที่ 18 ก่อนนะคะ กิจกรรม อาหารดีมีประโยชน์ คำสั่งนะคะครูยุ้ยรบกวนให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ รบกวนอ่านคำสั่งให้น้องด้วยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ดูภาพแล้ววงกลมล้อมภาพอาหารที่มีประโยชน์ เรามาดูข้อแรกกันนะคะ มีภาพ โอ้โห ลูกกวาดกับกล้วยนั่นเอง เด็กๆคิดว่าลูกกวาดกับกล้วย อะไรนะที่มีประโยชน์ ติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากค่ะ กล้วยนั่นเองมีประโยชน์ให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอนะคะ วงกลมล้อมรอบเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะ เป็นภาพนมกับน้ำอัดลม อะไรเอ่ย เป็นอาหารที่มีประโยชน์ เก่งมากค่ะ นมนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆวงกลมนมนะคะ เป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะ พอเด็กๆทำหน้า 18 เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาดูที่หน้า 19 ค่ะ กิจกรรม มาสังเกตภาพกันเถอะ กิจกรรมนี้นะคะครูยุ้ยรบกวนให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยอ่านคำถามให้เด็กๆด้วยนะคะ แล้วให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพที่เป็นคำตอบ เวลาวงกลมเราจะใช้ดินสอในการวงกลมนะคะ เรามาดูข้อแรกกันค่ะ ภาพใดเป็นทรงกลม โอ้โห อะไรนะที่เป็นทรงกลม ระหว่างแครอทกับส้ม เก่งมากค่ะ ส้มนั่นเองที่เป็นลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ ให้เด็กๆใช้ดินสอนะคะ วงกลม ส้มที่เป็นทรงกลมค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ภาพใดเป็นทรงสี่เหลี่ยม เรามาดูนะคะ ภาพแรก แซนด์วิชมีลักษณะเป็นยังไงนะ กับขนมปัง อะไรเอ่ยที่เป็นสี่เหลี่ยม เก่งมากค่ะ ขนมปังนั่นเองให้เราใช้ดินสอนะคะ วงกลมล้อมรอบเลย เด็กๆทำได้ไหมคะ ต่อไปอีกหน้าหนึ่ง แบบฝึกหัดหน่วยอาหารดี กินดีมีประโยชน์มีแบบฝึกหัดเยอะหน่อยนะคะ เด็กๆต่อไปให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 20 แล้วก็ 21 ค่ะ เรามาดูหน้าที่ 20 กันก่อนนะคะ กิจกรรม เงานี้เป็นของใคร ให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพแล้วโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาที่สัมพันธ์กันนะคะ เรามาดูภาพแรกกันนะคะ เป็นภาพ คุณพ่อกำลังถือแก้วน้ำ เอ๊ะแล้วเรามาดูข้างล่างสิคะ ภาพเงาของคุณพ่อที่กำลังถือแก้วน้ำมีไหนนะ เก่งมากค่ะ อยู่ตรงกลางนั่นเองให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอนะคะ โยงเส้นไปเลยค่ะ คุณพ่อที่ถือแก้วน้ำไปหาเงา คุณพ่อที่ถือแก้วน้ำต่อไป ภาพที่สองเป็นภาพเด็กผู้หญิงกำลังถือ อะไรนะ ถือส้มอยู่นั่นเอง แล้วเรามาดูข้างล่างสิคะ ภาพเงา อันไหนเอ่ย เก่งมากค่ะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นไปเลยค่ะ ต่อไป ภาพสุดท้ายเป็นคุณแม่ที่กำลังถือกล้วยอยู่นั่นเองค่ะ แล้วเรามาดูเงาข้างล่างกันนะคะ อันไหนนะที่เป็นเงาคุณแม่กำลังถือกล้วยอยู่เก่งมากค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอโยงเส้นไปหาเงาคุณแม่ที่กำลังถือกล้วยอยู่ พอเด็กๆโยงเส้นเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆใช้สีระบายให้สวยๆเลย เด็กๆทำได้อยู่แล้วเนาะ ระบายตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เสร็จแล้วในหน้าที่ 21 กิจกรรม อาหารน่ารับประทาน ให้เด็กๆนะคะสังเกต ภาพที่อยู่บนโต๊ะอาหาร แล้วโยงเส้นไปหาภาพที่มีรูปร่าง วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมที่สัมพันธ์กันนะคะ เรามาดูบนโต๊ะอาหารกันก่อนค่ะ ส้มมีลักษณะ เป็นรูปทรงอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากค่ะส้มมีลักษณะเป็นทรงกลมนั่นเองให้เด็กๆนะคะโยงส้มนะคะ มาหา ภาพทรงกลมนั่นเองค่ะเก่งมากนะคะต่อไป อะไรเอ่ยที่อยู่บนโต๊ะอาหาร โอ้โหมีอะไรบ้างนะเก่งมากค่ะ ขนมปังมีลักษณะเป็นยังไงคะเด็กๆใช่แล้วค่ะมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ แล้วเราโยงมาที่ สี่เหลี่ยมข้างบนเลย ต่อไป เป็นภาพ แซนด์วิชนั่นเองค่ะแซนด์วิชมีลักษณะเป็นยังไงคะเป็นทรงกลมหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะเป็นทรงอะไรคะ เก่งมากค่ะทรงสามเหลี่ยมนั่นเองให้เด็กๆโยงแซนด์วิชมาที่รูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆเด็กๆทำได้ไหมคะถ้าเด็กๆทำได้ครูยุ้ยขอปรบมือให้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับแบบฝึกหัดที่คุณครูยุ้ยได้อธิบายให้เด็กๆทำไปแล้วนะคะเด็กๆทำได้ไหมเอ่ยเด็กๆค่อยๆทำนะคะตั้งใจทำผลงานของตัวเองนะคะทำตามหน้าที่ที่คุณครูกำหนดให้เท่านั้นนะคะเด็กๆคะเด็กๆอย่าทำเลยไปก่อนเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ในหน่วยกินดีมีประโยชน์คุณครูเมย์และคุณครูยุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ